สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมเซลวีนะครับ วันนี้ผมมี Honda Jazz หนึ่งจุดห้า ตัว S ปี สองพันสิบเอ็ด จะมาให้ทุกคนรีวิวนะครับผม ตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่อง พันห้านะครับผมเหมือน Honda City นะครับ ตัวนี้เนี่ยมีคู่มือมี book service ทุกอย่างครบนะฮะ เป็นสีขาว เดี๋ยวผมจะมาเปรียบเทียบระหว่าง Honda City กับ Honda Jazz เนี่ยความแตกต่างยังไงบ้างนะครับผม เดี๋ยวมาดูรายรายละเอียด detail ใกล้ๆกันเลยนะครับผมอ่ะมาดูตรงข้างหน้านะฮะโครงสร้างข้างหน้าเนี่ยก็คือ ไฟหน้าก็จะเป็นหลอดฮาโลเจนธรรมดานะครับผมแล้วก็ไฟเลี้ยวก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผม อ่า แล้วก็ ส่วนข้างล่างเนี่ยไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับผมตัวนี้จะเป็นตัว S นะครับจะไม่มีมาให้ กันชนหน้าเนี่ยก็คือ เป็นของใหม่นะครับของใหม่เปลี่ยนใหม่ให้นะครับ โครงสร้างเดี๋ยวผมให้ดูนะฮะห้องเครื่องนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ วี เทค นะครับผม หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ บอกได้เลยว่าดูแลง่ายนะครับไม่จุกจิกแล้วถ้าเกิดว่าจะรื้อด้วย Honda Jazz เนี่ยมันเป็นเครื่องที่แคบกว่า City นะฮะมันต้องรื้อแผง แผงนี้ทั้งแผงแล้วก็อันนี้ออกนะฮะก็คือมันจะมันจะมันจะดูเครื่องดูวาล์วอะไรพวกนี้ได้นะครับแต่ผมรับประกันได้เลยครับว่ารถคันนี้เนี่ย สามารถเอาไปใช้ ต่อได้เลยนะครับผม แล้วสภาพโครงสร้างนะฮะ นี่ครับ รูกลมนะครับผมรูกลมนะฮะ เม็ด ของเขานะครับผมยังเห็นชัดนะฮะ นะครับคานหน้านะครับผมคานบนเดิมนะครับ นะฮะ คานข้างในเดิมนะครับผม แล้วก็ตรงนี้ก็มีไอตัว เอ บี เอส มาให้ด้วยนะครับตรงนี้นะฮะ นะครับ คานล่างเนี่ยก็คือเคย เหมือนประมาณว่า ไปชนหมาหรือชนอะไรเราก็เปลี่ยนมาให้แต่โครงสร้างทุกอย่างเดิมนะฮะอันนี้รับประกันนะครับ แล้วก็มาส่วนของนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูรอบคันต่อนะครับผมกระจกหน้านะครับผมกระจกหน้าก็จะติดฟิล์มนะฮะแปดสิบนะฮะ นะครับถือว่าดำมากนะครับดำสนิทนะครับมาดูที่ ตัวด้านข้างนะครับผมตรงนี้ก็ไม่มีไฟเลี้ยวมาให้แต่ว่าจะให้ไฟเลี้ยวตรงนี้นะครับผมนี่ฮะ อ่า มาดูครับผม ตัวรถนะครับผม นี่ครับ มาดูโครงสร้างคือ คันนี้เนี่ย บอกได้เลยว่า โครงสร้างทุกอย่างเดิมนะฮะเข้ามาดูนะครับผมโครงสร้างนะครับผมโครงสร้างของเขานะครับผม เดิมๆนะครับผมไม่เคย จมน้ำพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับอันนี้ก็มีเก็บสีนะฮะอย่างเดียวนะครับผมแต่โครงสร้างทุกอย่าง รับประกันนะครับเดิมนะครับนี่ฮะ
รอยน็อตประตู
อันนี้คือเดิมนะครับผม อ่า ก็ ดึงดึงดูได้ครับผม อ่า เม็ดอาร์คนะครับเห็นชัดนะครับ เดี๋ยวมาดูข้างหลังบ้างนะครับ กระจกก็นี่ฮะมีโลโก้ Honda นะครับของเขานะครับมีทุกบานนะครับผมแล้วก็ตรง อ่ะประตูด้านหลังก็นี่ครับ นี่ครับ นี่เลยนะฮะโครงสร้างทุกอย่างเห็นชัดนะครับผม ของเดิมนะครับของจริงนะฮะ อันเนี้ยใครที่สนใจนะครับก็ไม่ผิดหวังนะฮะคันนี้ใครที่ชอบแจ๊สอยู่นะครับอันนี้ให้ดูโครงสร้างรถไม่เคยตัดต่อไม่เคย ชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมอันนี้รับประกันนะครับแล้วก็ อ่ะเดี๋ยวให้ดูข้างหลังบ้างนะครับในส่วนด้านหลังนะครับก็จะมีไม่เคยชนนะครับดูซ้ายขวานะครับดูซ้ายขวานะฮะเหมือนกันนะครับ สังเกตได้นะครับผม นี่ฮะ แล้วก็ข้างหลังเนี่ยก็จะมีไฟนะครับเบาะสามารถพับได้นี่เลยนะครับเบาะพับได้ แบบ คือแบนแบบห้าสิบ ห้าสิบเลยนะครับผม นี่ฮะ คือแบบนี้เลยนะครับยาววางของได้สะดวกแล้วก็คือสามารถนอนได้ครับทุกคน นะฮะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะครับ สี่จุดนะครับอันนี้เซ็นเซอร์ใช้งานได้จริงนะครับผมที่ปัดน้ำฝนตรงนี้นะครับสปอยเลอร์ตรงนี้นะครับผม อันนี้ ไฟเบรกไฟเบรกอยู่ที่ไหนอยู่ข้างบนนี้นะฮะอยู่ข้างในนะครับไฟเบรกก็อยู่ข้างใน ก็ อันนี้ถือว่าไร้ที่ติเลยนะครับเพราะว่าเก็บงานมาแล้วนะครับผม นี่ฮะลองมาดูฝั่งนี้บ้างนะครับ นี่ครับ อันนี้ขายความจริงนะครับผมโครงสร้างทุกอย่างเดิมนะฮะบอกได้เลยนะครับ ใครที่สนใจ Honda Jazz นะครับคันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ อันเนี้ย คือบอกได้เลยว่า คือไม่เคยเกิดอุบัติเหตุจริงๆย้ำว่าไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับผม นะฮะ มีที่บอกเมื่อกี้นะครับผมที่ว่าไอ้ข้างหน้านะครับผมข้างหน้านะครับที่เปลี่ยนกันชนนะฮะที่เปลี่ยนกันชนแค่นั้นเองนะครับ แต่โครงสร้างทุกอย่างเดิมนะฮะ นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับผม โครงสร้างเดิมนะฮะมีโค้ด Honda ด้วยนะครับนี่ เดี๋ยวตากล้องแพนนะครับผม มีโค้ดของของ Honda นะครับ ซอกประตูนะครับผมมีจุดแต้มของศูนย์นะฮะ นี่ครับโค้ดของเขานี่เลยนะครับ Honda Auto นะฮะ Auto นี่ครับ อันนี้เช็คศูนย์ได้เลยนะครับผม อ่ะเดี๋ยว ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับอยู่ต่างจังหวัดก็ดูผ่านคลิปวิดีโอนี้นะครับผม สามารถตัดสินใจนะครับผมจัดไฟแนนซ์ได้นะฮะโอเคเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูรายละเอียดของภายในของคันนี้นะครับผมว่ามันมีความแตกต่างยังไงกับตัวซีดานนะครับตัวนี้จะเป็นตัว Hatchback ห้า ประตูนะครับโอเคเดี๋ยวมาตามมาดูข้างในกันบ้างนะครับว่ามันมีความสวยงามยังไงนะครับผมโอเคตามมาเลยครับ ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ใน interior ของ Honda Jazz นะฮะตัวนี้นะครับผม โอเคนะฮะ ตรงนี้นะครับผมนะฮะหลังพวงมาลัยก็ สังเกตได้เลยนะครับพวงมาลัยเดิมไม่ช้ำนะฮะเจ้าของเก่าก็เขาก็ดูแลดีมากๆนะฮะแล้วก็ตรงกลางก็มี อ่าแอร์แบ็กนะครับถุงลมนิรภัยนะครับคู่หน้านะครับซ้ายขวานะฮะฝั่งนู้นก็มีข้างหนึ่งนะครับฝั่งนู้นก็มีข้างหนึ่งนะฮะ ก็มีถุงลมนิรภัยให้นะครับคู่หน้านะครับส่วนการออกแบบของเขาเนี่ยก็ประมาณนี้เลยนะครับช่องแอร์นะครับสี่ช่องนะครับผมหนึ่งแล้วก็ตรงกลางสองนะฮะปรับได้ตรงนี้นะครับอันนี้แอร์นะครับ แล้วก็มีโหมดนี่ครับปรับพัดลมแอร์ให้มันเร็วตรงนี้ฮะหนึ่งถึงสี่นะครับแล้วก็อันนี้ก็ความ เย็นนะฮะความเย็นของเขานะครับอันนี้ก็มีโหมด โหมดหน้าจี้หน้าอย่างเดียวแล้วก็หน้าเท้าแล้วก็อันนี้ก็เป็นเท้าอย่างเดียวนะครับอันนี้ก็ไล่ฝ้าหน้านะครับอันนี้ก็ ไม่มีไล่ฝ้าหลังไม่มีนะครับโอเค แล้วก็แอร์นะครับ แอร์ข้างในก็ option ประมาณนี้นะครับ ข้างหน้านะครับมีแผ่นซีดีใส่ให้นะครับผมก็เหมือนทั่วตัวท็อปทั่วไปนะครับ option ไม่ได้อะไรมากนะครับผม แต่ว่าตัวท็อปเนี่ยจะมี ตัวเกียร์นะครับผมเกียร์ Paddle Shift ให้นะครับแล้วก็ control ที่ multifunction นะครับ ก็มี option เพิ่มเข้ามานิดหน่อยนะครับส่วนเกะหน้าทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับนี่ฮะ นี่ก็ใส่ของได้นะครับผม แล้วก็อันนี้ที่วางแก้วได้นะครับวางแก้วเยติได้นะครับ อ่า ส่วนเกียร์นะครับผมหัวเกียร์นะครับก็จะเป็นแบบนี้นะ P R N D แล้วก็ D สาม ขึ้นเขาก็เหมือนเกียร์สาม สอง หนึ่งนะครับ อันนี้นะครับเบรกมือดึงอย่างนี้ปุ๊บไฟก็จะโชว์นะฮะไฟหน้าโชว์นะครับคันนี้นะครับ เอ่อตัวไมล์นะครับเรือนไมล์ก็จะมีแสงออกมานะครับทุก ทุกตัวอักษรเลยนะครับแล้วก็เลขไมล์จะอยู่ที่ สองแสนเก้าพันเจ็ด ร้อยสี่สิบเจ็ด กิโลนะครับ ส่วนกระจกข้างเนี่ยก็ไฟฟ้าข้างหนึ่งที่เหลือก็ก็คือต้องกดค้างแช่นะฮะ ตัวนี้ก็คือสไลด์ไฟฟ้าให้ ก็อารมณ์ของคันนี้เนี่ยคือเหมือนเรา เอ่อนั่งรถแบบ คือแจ๊สอ่ะคืออารมณ์รถซีดานนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งคือ มันมันมันดูเท่อะทุกคนมันดูเท่กว่ารถซีดานนะครับอันนี้คือมันตอบโจทย์กลุ่มวัยรุ่นนะฮะกลุ่มวัยรุ่นนะครับกลุ่มคนที่วัยกลางคนนะฮะก็คือมักจะใช้แจ๊สกันนะครับแต่ก็ใช้ได้ทุกเพศทุกวัยนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะให้ดูความพิเศษของเขาคือข้างหลังของ Honda Jazz นะฮะเดี๋ยวตามไปดูนะครับผม อ่ะตอนนี้ผมก็อยู่ข้างหลังของผู้โดยสารนะครับคันนี้เนี่ยถือว่ากว้างนะฮะกว้างมากๆแล้วก็ข้างบนผมเป็นคนที่สูงหนึ่งร้อยแปดสิบสามนะฮะหนึ่งกำปั้นนะครับ อันนี้ถ้าเกิดว่าคนที่สูงหนึ่งร้อยหกสิบผู้หญิงนั่งก็เท่าสองกำปั้นได้นะครับส่วนข้างหน้าก็ถือว่ากว้างนะครับ เอ่อ HIGHLIGHT จะอยู่ตรงนี้ครับทุกคนเบาะสามารถพับได้นี่เลยนะฮะ คือพับปุ๊บเบาะที่นั่งก็จะสไลด์ลงไปด้วยนะครับนี่ฮะห้าสิบ ห้าสิบคือนั่งสบายเลยวางของวางอะไรได้หมดนะฮะมันจะ เชื่อมกับตัวข้างหลังนะครับและอีกอย่างหนึ่งใครที่แบบว่าอยากจะวางของหนักๆก็คือสามารถยกเบาะที่นั่งแล้วก็พับตรงนี้ฮะทุกคน นี่ โอ้โห คือ คือกว้างเลยฮะ คือกว้างได้เลยครับทุกคนนี่ครับ ซ้ายขวาคือแบบมีพื้นที่เหลือเฟือฮะทุกคน นี่ครับ แล้วเวลาจะเอาลงก็คือ นี่ครับ นี่ครับผม เป็นเบาะกำมะหยี่ถือว่านุ่มนะครับแล้วก็จะดูแลยากนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าจะไม่ร้อนนะครับ ข้างหน้าก็จะมีช่องวางแก้วให้นะครับนี่ครับสองช่องนะฮะ แล้วก็ข้างซ้ายขวาตรงที่เบรกมือนะครับตัวนี้มีที่ชาร์จแบตแบบ ยู เอส บี มาให้นะครับเมื่อกี้ลืมลืมพูดนะครับ ตรงกลางก็จะนี่ ไฟไฟก็จะมีมาให้นะครับ แล้วก็ ประมาณนี้ครับทุกคน เอ่อ อันนี้เบาะสามารถพับขึ้นได้นี่ฮะก็ถือว่าสบายนะครับทุกคนแล้วก็นี่ที่วางแขนแต่เสียดายนะครับไม่มีที่วางแขนตรงกลางนะครับแต่ว่านั่งได้ประมาณ ถ้าเด็กเล็กก็ประมาณสี่คนนั่งได้อยู่นะฮะเบียดเบียดกันนะครับแต่ถ้าตัวใหญ่ๆนะครับสามคนนั่งได้นะครับผม แล้วตัวนี้ครับ ตัว อันนี้ครับไอ กระจกไฟฟ้านะครับ ก็คือมีปุ่มให้นะครับ ประมาณนี้เลยครับทุกคน ก็ ไม่มีอะไรมากนะฮะคันนี้ถือว่าตอบโจทย์คนที่แบบว่าอยากจะเก็บ ของเยอะๆนะฮะข้างหลังนะครับ อันนี้ตอบโจทย์ได้นะครับก็คือจะช่วย จะช่วยเรื่องของ เออวางของข้างหลัง แต่ว่าข้อเสียของเขาเนี่ยต่างจากรถซีดานเนี่ยคือเวลาของที่มีกลิ่นนะฮะก็คือจะเข้ามาในห้องโดยสารแค่นั้นเองนะครับ แต่เรื่องการวางของการพับเบาะอะไรอย่างเงี้ยจะตอบโจทย์จริงๆนะครับ โอเคนะฮะอ่ะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยไปลองขับรถคันนี้ก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ feeling เป็นยังไงพวงมาลัยเป็นยังไงนะครับผมโอเคนะฮะเดี๋ยวลองไปขับนะฮะ เดี๋ยวผมจะมาลอง feeling ของรถคันนี้กันนะครับ ครับ คือพวงมาลัยนี่ถือว่าเบามากๆนะครับแจ๊สเกือบทุกคันนะฮะเขาออกแบบมาดีมากนะฮะ นี่ครับ พวงมาลัยถือว่าเบามากๆนะครับ แล้วก็ข้างหลังมีเซ็นเซอร์ด้วยนะฮะ นี่ครับพวงมาลัยถือว่าเบาจริงๆ อันนี้เกียร์ ใครที่กำลังมองหาแจ๊สอยู่นะครับนี่ฮะ อันนี้เป็นเครื่องพันห้าเทอร์โบนะครับผมนี่ฮะออกตัวค่อนข้างที่จะแรงนะฮะ นี่ครับ โอ้โห เบรก เอ บี เอส ก็มีให้นะครับผมถุงลมคู่หน้านะครับ นี่ฮะ คืออารมณ์มันได้อะทุกคน คือมันต่างจากพวก เอ่อพวกอะไรอะพวกมาสด้าพวกนี้ครับ คือคันนี้ คือมันจะขับมันนะฮะขับมันมากๆนะครับผม ฮะขับมันเป็นเครื่องพันห้านะฮะนี่ฮะพวงมาลัยนี่ครับ คือใช้แค่มือเดียวนะครับผมหมุน คือจะบอกว่า นี่ครับ คือเบามากๆฮะทุกคน ก็คือนี่ฮะพวงมาลัยถือว่าเบาจริงๆครับผม แล้วก็ที่หน้าปัดนี่ฮะขึ้นไฟสีส้มนะครับผม นี่ฮะสีส้มนะฮะคือให้อารมณ์แบบ สีส้มหมดเลยนะครับนี่ฮะ แล้วก็ ประมาณนี้นะครับผม ช่องมีที่วางแก้วคือ มันดูแบบลงตัวครับไม่ได้ใหญ่มากแล้วก็ไม่ได้แบบเล็กมากนะครับก็พอถือว่าพอดีครับ นี่ฮะสะดวกแต่ว่าตัวนี้เป็นตัว S เนี่ยพวงมาลัยมันจะไม่มี ปุ่มให้นะครับผมมันจะมีให้แค่ตัวท็อปนะฮะแต่ว่าไม่ได้ใช้อะไรมากนะครับผม ใครที่อยากจะ ติดเพิ่มนะครับผมก็ได้ครับพวก พวก Android นะสัมผัสนะครับแต่ว่ามันจะติดลำบากหน่อยนะครับแต่ติดได้ครับติดได้นะครับ แอร์เย็นนะครับเดี๋ยวจะลองเปิด เปิดวิทยุดูนะครับ อ่า ใน ก็ถือว่าโอเคครับผม อันนี้ ถือว่าโอเคฮะผู้หญิงผู้ชายใช้งานได้หมดนะครับกลับต่างจังหวัดอะไรพวกนี้ฮะเดี๋ยวเบาเสียงก่อน คือพวงมาลัยถือว่าเบามากๆครับทุกคน ไม่ต้องเหวี่ยงเยอะนะฮะ นี่ครับ อันนี้ถอยนี่ครับพวงมาลัยถือว่าเบาครับ นี่ครับเวลาออกต้นออกอะไรพวกนี้ฮะสบายนี่ครับหักพวงมาลัยข้างเดียวคือคือผมจะบอกว่ามันมันเบามากๆครับทุกคน และช่วงล่างอะไรก็เงียบฮะไม่มีเสียงนะครับทุกคน คือ คันนี้ใครที่ชอบแจ๊สนะฮะ คือ คือมันได้เครื่องเครื่องพันห้านะฮะ คือผมบอกได้เลยว่าคันนี้ขับดีนะครับแล้วก็ไม่จุกจิกนะครับคันนี้ พวงมาลัยนี่คือไม่ได้ช้ำเลยนะฮะเป็นพวงมาลัยหนัง นะครับนี่ฮะ คือวางมืออย่างเงี้ยฮะหรือว่าข้างเดียวก็ได้ครับนี่ฮะ หักโค้งคือใช้แค่ โอ้โหทุกคนดูดิ ใส่เกียร์ปุ๊บแล้วก็ถอย มีเซ็นเซอร์ให้ข้างหลังด้วยนะครับ นะฮะเวลาใกล้ชนนะครับมันก็จะร้องนะฮะตึ๊ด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 เดี๋ยวผมจะลองดูนะ นี่ไงนี่ไง อ่าใช่ไหม นี่ครับ ก็ถือว่า ถือว่าเบามากนะครับ นี่ครับถือว่าเบา ใครที่ชอบนะฮะ ก็ ตัดสินใจได้เลยนะครับคันนี้ ผ่านการทดลองเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยว ไปดูเรื่องราคารถคันนี้กันบ้างนะครับว่าตั้งเท่าไหร่ผ่อนเท่าไหร่นะครับตามมาดูเลยนะฮะ
โอเคหนึ่งสองสาม